ก็จะมาทำซุ้มตาข่ายกันนะคะ โดยเราจะตัดท่อ PVC อันนี้เราตัดท่อนละ1 เมตร จำนวน4ท่อนนะคะ ใช้เป็นสำหรับด้านความยาวค่ะ นี่เราจะตัดด้านความสูงนะคะ เราวัดที่ 0.7 เมตรจำนวน4ท่อน ส่วนนี้นะคะ เราจะตัด 0.6 เมตรจำนวน4ท่อน 4ท่อนสำหรับใช้เป็นความกว้างค่ะ และนี่นะคะเราเตรียมท่อ PVC ที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะมีขนาด 1 เมตรนะคะ เป็นส่วนของความยาว แล้วก็ 0.7 เมตร เป็นส่วนของความสูง แล้วก็ 0.6 เมตร เป็นด้านกว้างนะคะ เตรียมไว้อย่างละ 4 เส้นนะคะ และนี่นะคะจะเป็นข้อต่อ 3 ทางมุมฉากค่ะ ที่เราจะใช้ในการเชื่อมท่อเข้าด้วยกัน นี่ เดี๋ยวเรามาดูการประกอบกันนะคะ นี่ เริ่มต่อข้อต่อนะคะ เข้ากับท่อ ในส่วนของความยาว
ตรงนี้เราจะใช้เป็น
ใช้เป็นอะไรคะ
ความยาวเท่าไหร่ ตรงนี้เราจะใช้เป็นความยาว 0.6
แล้วเราก็เอา
0.6 เมตร
ท่อ 0.6 มาต่อนะคะ เป็นส่วนของความกว้าง นี่แล้วก็เอาข้อต่อมาต่ออีกชิ้นหนึ่ง เพื่อทำเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า เอาท่อ1 เมตรมา ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว1ด้าน นี่
เรียบร้อยแล้ว
เห็นแล้วเราก็ทำแบบเดิมนะคะ อีก ชิ้นหนึ่งประกอบอีกชิ้นหนึ่ง
ง่าย
นี่ ต่อเข้าด้วยกัน ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
แป๊บเดียว
ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเอง เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ นี่นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ได้แล้ว เสร็จแล้วสองชิ้นส่วนที่เราจะนำมาประกบกัน ใช้สำหรับเป็นด้านบนและด้านล่างนะคะ อัน
แล้วอันนี้ก็จะเป็นยาวเท่าไหร่
นี้ต่อมานะคะ เราจะใช้ท่อนความสูง 0.7 เมตรนะคะ
0.7 เมตร
ค่ะ ใส่ลงไปในท่อทั้ง4ด้านเลยค่ะ นี่ก็ประกบด้านบนนะคะ ท่อมาประกบกัน และนี่ก็คือโครงสำหรับมุ้งตาข่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย เราใช้เวลาน้อยมากในการทำ เมื่อเราเตรียมโครงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็คือเอาตาข่ายมาคลุมค่ะ ตาข่ายที่มันเป็นรูเล็กๆนะคะ ตาข่ายแบบนี้ค่ะ
ตะข่ายเกษตร
ตาข่ายสำหรับเกษตรนะคะ จะมีรูที่ขนาดเล็กป้องกันแมลงค่ะ เราก็จะเอาไปคลุมบนโครงของเราที่เราเตรียมเอาไว้
นี่เลย ง่ายๆ
นี่อย่างนี้
แล้วอุปกรณ์ต่อไปผมพูดดิ
แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ตัว
ลวด
ลวดสีเขียวนี้นะคะ ในการล็อกในการรัดตาข่ายเข้ากับโครงนะคะ นี่ก็จะรัดนะคะ ใช้ลวดเขียว นี่
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยเนาะ
ทำแบบง่ายๆไม่ยาก
ค่ะ
รัดไปเลย แล้วก็รัดแบบปกติเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องอะไรมาก ให้มันอยู่เฉยๆให้ตะข่ายมันอยู่เฉยๆล็อกได้
ให้มัน ล็อกได้กับตัวโครงท่อ PVC นะคะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เราล็อกข้างล่างแล้วเราก็มาล็อกข้างบนต่อ แล้วก็ล็อกให้ครบทุกด้านนะคะ เพื่อให้ตาข่ายอยู่
เอาไหม
ล็อกล่างล็อกบนแล้วก็มาล็อกตรงกลางด้วย นี่แล้วเราก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ ทุกด้านเลยค่ะ นี่แล้วเราก็มาล็อกด้านบนด้วยนะคะ ล็อกให้ครบทุกมุมนะคะ เพื่อให้มุ้งมันเกาะติดกับโครงที่เราทำเอาไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเอาตาข่ายมาปิดด้านข้างค่ะ ก็ล็อกเข้าไป ปิดด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ
ปิดมุ้ง เห็นปะ ปิดแล้วต่อไปปิดด้านล่างนะคะ
แล้วก็มาปิดด้านล่างค่ะ เราจะใช้ลวดที่เรา
ได้ร้อยไว้แล้วครั้งแรก
ทำไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ที่เราแบบว่าเหลื
มันจะเหลือปลาย
อปลายยาวๆไว้ค่ะในการล็อกด้านข้าง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ล็อกไปเลย ง่ายๆไม่ต้องอะไรมาก
ค่ะ
ดูที่เราเลยเราอยากได้หักมุมเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
เนี่ยเห็นปะมันก็จะได้อย่างเงี้ยแล้วเราค่อยๆมาตัดปลาย
ค่ะ ค่ะ
ตัดปลายนี่ตัดปลาย
เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายออก ให้เรียบร้อย เพื่อความสวยงาม
ตัดข้างบน โอเคเสร็จแล้ว
โอเคนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกด้านนะเราปิดด้านนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปิดอีกด้านหนึ่ง และนี่นะคะเราก็ทำมุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี
นี่
่
เดินดูรอบๆเลย
นะคะ
นี่ดูหน้าตามุ้งเรา นี่
นี่
เอาไว้กันแมลง
ใช่ค่ะ
กันแมลงกัน ศัตรูพืช
ค่ะ
นี่
นี่ง่ายมากๆเลย
โอเคเดี๋ยวเราลงไปคุม
ค่ะ
ไปนี่ คุมต้นไม้อันนี้คือเป็นต้นอะไรคะ
อันนี้เป็นผักคอสนะคะ
ใช่เราเอามาคุมผักคอสกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีอีกใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ที่เราอยู่ใน ถาดเพาะ
ใช่
นี่คุมเรียบร้อยเป็นไง
นี่
สวยไหม
นี่เราก็จะอยู่ใน
นี่มุงละ
มุ้งเรียบร้อยแล้ว นี่
ใช่
เพื่อป้องกันแมลง
ใช่แล้ว
นี่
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 สวยงามแล้วก็นี่มุ้งแรกที่เราทำ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็น
ได้ผลผลิตดีมากดู
มุ้งแรกที่เราทำไว้นะคะผลผลิตของเรา
ผลผลิตดีมาก ดูดิดูผักโตอ่ะ
เห็นไหมคะ
เห็นไหมผักโตมาก นี่ดู
นี่
โตจริงๆอ่ะเนี่ยผักกาดหอมป่ะ
ใช่ค่ะ ผักกาดหอม
โตใหญ่มาก
แล้วก็มีผักกาดขาวใหญ่ข้างใน มีมะเขือเทศด้วย
ซึ่งเราได้ทดลองแล้วเรามองว่ามันได้ผลผลิตเยอะขึ้น
ใช่ เพราะว่า
เราก็เลยทำอีกมุ้งหนึ่ง
ค่ะ มันป้องกันแมลงได้จริง
ใช่ป้องกันแมลงแล้วทำให้ พืชผักมันโตดี
ๆ ค่ะ
ไม่โดนแมลงรบกวน
ค่ะ
ใช่แล้ว
สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย